สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้วันอังคารนะคะที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทักทายกันรอบบ่ายนะคะ วันนี้หนิงก็จะมาตัดปีกเม็ดพะยอมนะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ อันนี้คือลูกค้า request มาเนาะว่าตัดปีกให้หน่อยนะคะ อ่ะหนิงก็ตอนแรกก็หนิงว่าจะไม่รับงานตัดปีกแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้า request มา ก็โอเคได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นราคาตัดปีกเนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าไม่ตัดปีกแบบนี้ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ตัดปีกนะคะ จะอยู่ที่กิโลละสองร้อยบาทนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ ห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าจะซื้อครึ่งกิโล หนึ่งกิโล สอง สาม สี่ ห้ากิโลก็ได้นะคะ แต่ว่าหนิงไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าบอกไว้ก่อนเลย หนิงจะพยายามพูดทุกคลิปเลยนะว่าหนิงไม่มีเก็บปลายทางนะ นี่วันนี้ก็จะมาตัดให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเม็ดด้านในด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ย เดือยแหลมๆของเขาเนี่ยค่ะ ขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวฉีกให้ดู นี่นะคะ เม็ดคือแบบเม็ดเต่งเม็ดสมบูรณ์มากนะคะ ปีนี้ นี่เลยค่ะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเม็ดพะยอมนะคะ นี่เม็ดด้านใน เขียวนะคะ เม็ดสดมากๆ นี่นะคะ เม็ดเขียวเม็ดเต็มเม็ดเต่งมากเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ มีรอยมีรอยถลอก นี่นะคะ อันนี้ลูกค้า request มาว่าอ่า ตอนแรกหนิงคือหนิงทำหลายอย่างเนาะมันก็ไม่สะดวกนะคะ บอกตรงไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ว่ามันทำหลายอย่างค่ะ ก็เลยไม่ได้รับงานตัดนะคะ อาศัยว่าเออมันง่ายนะคะ คือแบบช่างช่างช่างก็คือไปเลยนะคะ ประมาณนี้นี่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัดปีกถ้าไม่ตัดปีกเนี่ยแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ ลูกค้าใช้มากใช้น้อยก็ทักแจ้งแม่ค้าได้เลยนะ นี่นะคะ